ก็ดี
เข้าป่าจะพูดถึงเสือ
อ๋อ
ขี่เรือจะต้องมีไม้พาย
ต้อง ขี่เรือก็ห้ามพูดถึงตะเข้
เออเนี่ยแล้วว่าเข้านี่ในป่าเขาห้ามพูดถึงผี
หรอ
เออเคยเจอไหมเคย
นี่
อยู่ในมุ้ง
เจอไหม
ผีป่านี่ระวังนะผีป่าแต่
เคยเคยเจอผีอะไรไหมในป่านี้
เจอไปเข้าค่ายครั้งหนึ่ง
หรือ
ผีผียงโย
เฮ้ย อะไรเรา
หนูว่าผีไก่อะ
ไก่เนี่ย
ไก่ตายแล้วอะ
มันตายแล้วไม่เป็นผีหรอก
ก็
มันยาว
ก็
ไก่ก็
จะบอกอยู่แล้ว
ไอ้นี่มันหาจังหวะดีเว้ย กูว่าแล้วมันเล็งบ่อยเหลือเกิน นึกว่ามันลืมไปแล้ว อะไรอ่ะ
ก็คนน่ะคนเป็นอะตายไม่เป็นผีไก่อะตายก็เป็นผีไก่ดิ
ไม่ใช่นี่เขาเรียกว่าไก่ฌาปนกิจ
อะไรเนี่ยไก่ฌาปนกิจ
ไก่เผาไก่ย่าง นี่เดี๋ยวสุกแล้วก็กินกันได้
กลัว
เคยเคยเจอ พี่เคยเจอผีเลยไหม
ตอนเข้าค่ายปีที่แล้วผมเจอเจอกับครูแอด
ฮะ เฮ้ย
ครูแอด
อ่า
ต้นไม้คล้ายผีป่าเลย
ต้นไม้
เออ
คล้ายผีป่านะคล้ายผีป่า
เหรอ
ต้นไม้ต้นไม้
ครูแอดว่า
อะไร
บอกมีต้นไม้อะ ต้นไม้ผี ต้นไม้ตายแล้วอะ
มันมันคนละต้น
ไปไป ไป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 นอนก่อนเลยไปนอนก่อนเลย กลัวไม่ต้องฟัง ไปนอนเลย
อะไร
ไปเลยไปนอนข้างในนู่น
โอ้ไม่อยู่ก็ได้
ไปไปกลัวไปนอนข้างในเลย
แล้ว
เออ
แล้วแล้วเป็นไงผี
นี่ครูแอดสองคน
เฮ้ย อย่าโผล่หน้ามา
ปิดด้วยปิดซิปด้วยปิดซิปแล้วนอนเลย
กลางตรงกลาง
ปิดปิดแน่นๆด้วย เออทีเนี้ยผมก็ผีเขาเจอครูแอด
อืม
พอดีครูแอดเห็นปั๊บเฮ้ย บีมบีม อยู่เฉยนะครูแอดเพราะนั้นใครอ่ะลุกขึ้นลุกขึ้น
เร็ว
นี่
เริ่มใหม่เลย เล่าอะไรอยากเข้าใจคนเดียวให้คู่ต่อสู้เข้าใจมั้ง
เข้าค่ายเข้าค่ายปีที่แล้ว
เออเข้าค่ายปีที่แล้ว
กับครูแอดไง
ไปครูแอด
เห็นว่าเฮ้ย บีมบีม
เออ
นอนดิ้นนะ
เออแล้วเอ้า
ไม่กลัวจานเหรอ
เอ้า
จานเอง
อาจารย์แล้วก็ ตอนนี้เข้าไปข้างในแล้วก็อาจารย์อยู่ข้างใน
หลับไปแล้ว
แล้วอาจารย์อยู่อยู่ข้างในเหรอ
อาจารย์อยู่อีกเต็นท์หนึ่งแต่ทะลุหากันได้
เหรอ
นี่คุยอะไรกันอยู่เนี่ยแดนกับบีม
นู่นเขาเล่าเรื่องผีให้ฟังครับอาจารย์
อีนี่จานปีที่แล้วมาครูแอด
เล่าให้ฟังใหม่ที่เป็นไง
นี่นั่งคุยกันเรื่องผีผีกันเหรอ
ว่า
เออ
เฮ้ยครูแอด นี่เราเราหลงทางเนี่ยเฮ้ยใครต้นไม้วะต้นไม้ไว้บอกว่าเฮ้ยเฮ้ยบีมบีม
มันอะไรมันอะไร มันอะไรแล้วมันน่ากลัวตรงไหนเนี่ย
มามากับครูเอสทำไม
เล่าเรื่องอะไรมัน เล่าอะไรมันปฏิพต่อเนี่ยมันคุยอะไรกันระหว่างเห็นอะไร
ไม่รู้มีดอะทีนี้ปาดออกปาดออกมันไม่ใช่ยาง
เออ
มันเป็นอะไร
เอา
มันเป็นเลือด
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้าเออ
เลือดอะไรไปอยู่บนต้นไม้
แหวนว่าแหวนว่าเฮ้ยทำไมมันเป็นเลือดได้วะ
เออ
เฮ้ยบีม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 เนี่ยเอาดูอ่ะฮะ ฮึบ
อะไรของมึงปุ๊บพับปุ๊บพับ พอครูแอดเข้าไปกรีดปั๊บ
กรีดปั๊บ
มันไม่มียางไหล
สองเงา
มันกลับมีเลือดไหลมา
สองเงาเลยสองเงาเลือดไหล
เออ
อะไรสองเงา
สองเงาสองคนสองเงาคล้ายๆเป็นเป็นเป็นเงาแต่ไม่ใช่คน
อ่า
ต้นไม้แต่เป็นเงาคน
เป็นต้นไม้บังอยู่ด้วย
เออ
ต้นไม้บังบังเงาอยู่แต่ไม่เห็นเงาแต่ไปรู้ว่ามีเงา
เออ
เฮ้ยเอ้า เฮ้ย
มึงเอาไอ้นี่แทงกูให้ตายแล้ว
ไป
เฮ้ย เฮ้ยอาจารย์
ไม่ต้องกลัว
อาจารย์ผีมา
ผีไม่กลัวมันเย็น
เรียกข้ามาทำไม
เดี๋ยว ครูแอด
แดนบิม
ครูแอดต้นยางตัวนี้
มึงจะมาครูแอดอะไรแล้ว
ลุกขึ้นมาแล้ว นี่เอา จะปอบหรือผีเนี่ย ไม่ต้องกลัวอาจารย์จัดการมาเอง
จานจาน
ฮะ
จานจัดการเลย
ผีก็อยู่ส่วนผีมายุ่งกับอะไรกับคนเขาฮะ มายุ่งทำไม
โอ้โห
ผู้สอนที่ปตายเขาจะไปได้การทำจะไป อามีอะไรที่จะไปที่จะจานจานไปนะอันนี้ไปก็ได้。